พามาชมอะไรตามมาเลยนะครับ ไอ้นี้เป็นกล้าของยาเส้นนะครับผม โอ้โห นี่พี่เขาหว่านไว้นะครับผมแล้วเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากขึ้นมาแบบนี้เสร็จเราก็เอามาใส่ในกระถางแบบนี้นะครับผมในถาดแบบนี้นะครับ พี่เขาจะมีถาดอยู่แล้วนะครับ พอใส่ถาดแบบนั้นเสร็จแล้วเขาก็จะมีวิธีของเขาโดยการแยกมาใส่ในถาดแบบนี้ต่อไปนะครับไอ้นี่คือพันธุ์ของยาสูบนะครับผมก็จากต้นเล็กๆ เขาก็จะแยกออกมา มันก็จะเจริญเติบโตเป็นต้นใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ ไอ้นี่คือต้นนี้ที่พี่เขาเพาะไว้นะครับผม แล้วก็จะเจริญเติบโตมา พอเขาโตมาสักระยะหนึ่ง เราก็จะแบ่งออกมาใส่ถาดเป็นต้นแบบนี้นะครับ เขาจะได้เติบโตนะครับผม ถ้ามันอยู่ในถาดแบบนั้นมันก็จะทำให้ต้นมันไม่โตนะครับผม นี่จากถาดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะแบ่งมาใส่ถาดแบบนี้นะครับผม เพื่อจะให้เขาโตนะครับผม พอเขาโตสักระยะหนึ่งแล้วเราก็จะพาไปลงดินนะครับผม นี่พอเขาโตขนาดนี้นะครับผม นี่ครับผมขนาดนี้เราจะลงดินได้เลยนะครับนี่ต้นขนาดนี้นะครับ เราพาลงไปในดินได้เลยนะครับ แล้วเราก็ดูแลไม่ยากนะครับ ผมรดน้ำนะครับ ระยะเวลาปลูกก็ประมาณ 60 วันนะครับผมเราก็จะดูเรื่อยๆว่าเขาโตขนาดนี้ขนาดนี้ได้ใบกี่ชั้น กี่ชั้น แล้วเขาก็จะเด็ดยอดนะครับผมเด็ดยอดพอเด็ดยอดออกแล้วก็รอใบให้เขาเหลือง พอเหลืองเสร็จแล้วเราก็เอาไปตากแดดแล้วก็ซอยซอยซอยเป็นยาเส้นนะครับผมแล้วก็ขายได้เลยนะครับจำหน่ายได้เลย